สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมาตามต่อแนวทางตัวเลขครับ ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ของ พ่อแสวงนะครับผมแนวทางตัวเลขพ่อแสวงครับบ่ว่าจะเป็นเลข เด่นครับพี่น้องเนาะว่าหันเพิ่นลดครับผมเลขเด่นแต่ว่า เลขไหลหรือว่าเลขต้องมานี่ เข่าครับพี่น้องเนาะเดินดีครับผมครับเลขไหลหรือว่าเลขต้องมานี่ครับน่าสนใจครับผมเพราะว่า ที่เก่ามาเชียร์ได้เกริ่นไว้ครับผมว่าจะเอาเลข ไหลหรือว่าเลขเด่นต้องมาของเพิ่นนี่นะครับผม ไปประกบกับเลขเด่นของคนภูเขาครับผมครับเขามาสองงวดแล้วบ่ว่าจะเป็นเจ็ดห้า หรือว่าแปดสามครับผมครับ เลขเพิ่นจะประกบคู่กันได้อครับพี่น้องสังเกตเบื้องเลขต้องมาหรือว่าเลขไหลเพิ่นให้ดีครับพี่น้องเนาะครับผมเพื่อจะเอาไปประกบกับ เลขของคนภูเขาครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนาพ่อแสวงงวดวันที่สิบสองมกราคมหกสิบเจ็ด นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพ่อแสวงเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลข ลาวพัฒนากับพ่อกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับ <coughs> นี่แหละ
ครับ อัน เปิดร้านไปพ่อเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้วผมก็แล้วกันที่เขาแล้วกัน
เปิดแล้วเนาะ อ๋อกินข้าวแล้วพอดีครับผม เอา น้ำเชี่ยว่าขอจากถ้วยเนี่ยพอ
มาเอามาเอาลงมากิน
<laughs> เอามากินดิครับผม
ว่างๆก็ลงมา
ครับผม
เวลาว่างมาเที่ยว
ถึงเรียกเล่าจาก อัน มาก่อนหนึ่งครับพ่อสิลงไปหาพ่ออยู่ครับผม
เออ เออลงมาเที่ยวไปชามเจอมันก็ได้ตัว
ฮะ ครับ เอา
ลงกันลงมาลงมาแวะเนี่ยแหละ
ไปอยู่แล้วพ่อถ้าไปผ่านอยู่แล้ว
มันมันไปไกลหรอกไกลนึง
แม่น ครับ
ที่สายหาหนึ่ง
ใช้หานบ่พ่อ
เออ
<coughs>
ว่าอะไรจริงไหมใกล้ตอนไหวเนี่ย ตลาดน้ำตอนไหวเนี่ย
ครับผม โอ้ไปดูไปดู ซื้อผักซื้อหยังหลาย
อ่า
หาซื้อผัก
ร้าน เรียนอยู่หันละ
ครับ เรียนโยนโรงเรียนวัดนั่นบ่พ่อ
เออเรียนวัดดอนไหวแหละ
อืม
เรียนแต่อนุบาลจนฮอดมสองแล้ว
ครับ ดีดอกเรียนเนี่ย ครับ เอามาตามต่อด้วยพ่อโอ้เหล็กไหลนี่ก็สุดยอดเนาะ พ่อก็ตัด
โอ้ยจะพูดเลย จับหกหาออกก็เลยออกแปดจับแปดสองยังไงออกแปดสาม
ครับ
นี่มันมีสามเลยเลขพ่อไง
อืม แต่ว่าพอวานอิหยังบ่มาหรอบ่บ่มาอีหลีเด้
ไม่วะ เลขมัน ผมมีคะแนนหลายเนาะ
แม่นอยู่ แม่น
อันได้กินเลขมันศูนย์สองสี่คะแนนหลายกว่าหมู่เด้
ครับ
ว่าหัน
ผ่านมามาเนาะแปลกอยู่
ผมว่า
แต่ว่าเลขไหลนี่โอ้ใส่ ใส่ได้เลย มาถูกงวด เลขไหลนี่
วันนี้เด่นสามสี่เก้าเด้อ
สามสี่เก้า ครับผม
เลขจับวิ่งกับสามสี่สองหาเก้า
สามสี่สองห้าเก้า ครับ จับคู่
สี่สามสี่สอง
สี่สามสี่สอง
ห้าสอง
ห้าสอง
สี่เก้า
สี่เก้า
สองเก้าบอดอกสองเก้าติดดับอยู่
ครับ ครับผม สี่หางแล้ว
มีเท่าละ
โอ้
อันเบิ้ลมันก็มี สามสามเหรอ สามสามห้าห้าสองสองเท่าไหร่เบิ้ลเนี่ย
สามสามห้าห้า สองสอง ครับ
เลขมันต้นหากับเก้าอยู่เลขที่กิ่งมันต้นหากับเก้าเลยเจ้าสิมาบ่
โอ้ตรงนี้ตอนนี้เด่นหากับเก่า
ต้นหากับเก้าอยู่เลข
ครับ เนี่ยครับพี่น้องลองเบิ่ง
หาเก้ายังวะ
เลข
เก้าหายัง
ฮะเก้าหาพร้อมเนาะ เก้าหา
หาคู่ตอนนี้หาคู่ ไม่คู่
สี่สามสี่สอง ห้าสองสี่เก้าเก้าห้า ครับ
เออชุดสามตัวพิเศษเด้อ อันนี้เลขพิเศษเอานี่
พิเศษครับผมเพิ่มน่อง
<laughs> พิเศษพบน้องแล้วสามตัวเลย
เฮ้อ ครับผม
เลขเลขนอกระบบหรอก
<laughs> เลขนอก เลขนอกสูตรครับผม
เลขนอกสูตรเออ เข้าหาเก็บ
เก้าห้าเจ็ด
เลขเลขนอกระบบ
ครับผม
นี่เท่านั้นละ
อืมเม็ดเดียว ครับ วันนี้ก็เลขไหลครับผมพอจะว่างหมดหรือว่าตัดตัวใดออกบ่เลข
เลขอะไร เลขอะไรวะ
ครับผม
เลขอะไรตัดแปดออก
อ๋อตัดแปดออก เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
ครับผมต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ถ้าชุดเต็มก็จะเป็นเก้าสองห้าแปดได้ครับผมครับ
สองห้าแปดเพื่อมาแปดก็ไปจับ
ก็ ครับ แปดมาดูแล้วครับผม เอาเก้าสองห้าแปดเอาเต็มไปเลย แต่ว่าพอก็ขีดเน้นไปที่เก้าสองห้าครับผม เลขไหลนี่มันต้องมีอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ ลองเบิ่งครับผม อากาศทั้งบนเป็นยังไงนอกพอทั้งนี้มันเป็นครึมๆไหม เป็นส
นี่ก็คือเหมือนกันเด้อ
สลัวสลัวจังไงบ่
คืบแน่ เออคืบแน่แดดแน่
ครับ
คือฝนตกก็ว่าตกก้อนเมฆมีมาอยู่เนี่ย
โอ้ย อันเดียวกันเลย
เออเดียวกันเลยล่ะ
ครับ นี่แหละ
สละเออบอกไอ้พี่ว่าไปจับสักผู้ผู้ใดก็ไปจับเบิ่ง
อันมักส่วนตัวแข็งแขนตัวใดพอครับผมหาหางนี่ ตัวเด่นก็ได้เลขเด่นของพอที่เด่นเด่นสามสี่เก่านี่
มันเก่าแล้ว
โอ้เด่นเก่า ครับ เอา ตกเก่าเด่นนะครับผม ลองเอาไปจับใส่กับคนภูเขาครับพี่น้องเนาะเลขไหลนี่ครับผมเดินดี ซ่อมเบิ่งสองงวดแล้วนี่พอ
เออ
เลขไหลของพอครับเลขเด่นคนภูเขานี่
เลขเพิ่นนี่ก็ติด สองสามสี่มันก็ล่าง
ตอนแรก สาม เลขติดเพิ่นล่างเพิ่น เพิ่นนั่นผู้ใดไปจับตรงนั้นไหมจับเลขเด่นตัวเทิงพุ่นไหมว่าหันเพิ่นได้สามกับสี่บ่นี่
เออ
พอมีเลขไหลมันก็มีแปดมีสองมีห้านี่นะ มันก็ไปเข้าสามแปดงวดก้อนพุ่นก็
เออ
พอก็มีหาอยู่แล้วเพิ่นก็มีเจ็ดบัดนี้
อืม
งวดนี้เดี๋ยวจะมาเทียบให้พี่น้องเบิ่งนำ ครับ เอา
บ่เทียบหามันเข้า
เมียนครับผมเผื่อมันไปนำกันเป็นคู่จิ้นกัน ครับ ก็มาเชียร์กันสิรบกวนพอสักนี้เด้อครับพ่อครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอให้เฮงๆเด้อพ่อครับผม
ทุกๆมันมัน
ครับผมโซนมาเป็นนำกันครับพี่น้อง
เมื่อบ่ได้หลายงวดเลยเด้
<laughs> นี่ลองเบิ่งพ่อนี่จะเอาคนภูเขามา
มีแต่ต่างงวดอยู่นี่ มีแต่หลุยพุดหลุยพุดอยู่นี่นะ
ครับผม เฉียดไปเฉียดมาอยู่
สิบแต้มเดียวเออสิบแต้มเดียวแต้มเดียวอยู่นี่
ครับ เอาสิรบกวนพอสักนี้แหละครับผมบัดนี้
ครับ ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาพ่อแสวงมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม เดี๋ยว เกามาเชียจะขึ้นเลขของคนภูเขา ไป ควบคู่กันนะครับผมครับอันนี้ก็เฮ็ดพิเศษให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเลขเด่นของคนภูเขาเด้อครับผม ครับประกบครับพี่น้องเนาะ กับพ่อแสวงครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ สิบสองมกราคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ